ฝุ่นครับพี่น้องฝุ่นฝุ่นฝุ่น โน โน พอใหญ่โทรหาหรือเปล่า
แป๊มเราอะไรมา
ฮะ
แป๊มเรามาเนี่ย
เจ้
ออกไปเลยก็ได้อ่ะไม่ได้เด็กเกี่ยวกันยังออกเมื่อ
เออนั่นละ
มันก็จะบ่กระเทือนมา
เพราะว่าเดี๋ยวเช็คเที่ยวเห็นพ่อใหญ่ว่าก็ให้ นารินเข้าไป
ปานเอารถได้
ฮะ
ก็เอาจังรถทั้งเบิด
หารถ
หารถร่วมกับตัวเก่านำบ่
เออร่วมกับตองเก่านำก็คือก็คือตัวกะเขาเซ็นพุ่นรถเดี๋ยวไอ้สิไปเซ็นนั่นสารวันเพราะว่าไปเทพูนสุด สุดหน้า อัน นาเป็นนะนาเป็นนะ ถอยอีก โอเคสวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม นำพาทุกท่านเข้าสู่ช่อง ร็อกกี้ อินดี้ สายจ๊วด นะครับทีมงานโทรหนึ่งนะ ก็บรรยากาศยามเย็นครับตอนนี้ก็จะห้าโมงเย็นละ นะครับ จะเอาลูกลังไปปูทาง นะครับยังไม่เสร็จครับเมื่อเช้านี้ ติดค้างเขาไว้อยู่รอรถดัม มานะครับ เพื่อที่จะ ไปพร้อมกันนะครับผม นี่เราอยู่ที่บ่อลูกลังครับอยู่ที่ตำบลบัวงาม อำเภอเดชอุดมนะ จังหวัดอุบลราชธานี ครับเป็นบ่อลูกลัง ลูกลังล้วนๆพี่น้อง ลูกลังงามมากๆ อืม โอ้โห ดูนลินเกาเลยครับครวกครวกครวกเลย ของแท้ครับของแท้ นี่ดู โคตรลูกลังเลยโซนนี้ นะครับมีทั้งแม่ลังพ่อลังก็มี นะไม่ได้มีแต่ลูกนะ <laughs> ก็เสียงแหกเสียงแห้งกันไปครับบรรยากาศอากาศเปลี่ยนครับผม อากาศเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนครับ ร่างกายนะมันเปลี่ยนแปลงนะครับผม ตอนนี้จะเอาลูกลังไปเทที่ฝั่งบ้านผมนู่นนะครับวิ่งระยะทางก็ไกลสักนิดนึงแต่เราก็ รับงานมาแล้วเราก็ต้อง เก็บให้เสร็จเก็บให้จบนะครับ ไกลๆเราถ้าเรามีใจในการทำงานนะมันก็ไม่ใช่อุปสรรคไม่ใช่ปัญหา นะครับทีมงานก็พร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะลุยเหมือนกัน วันนี้ก็ เดี๋ยวให้ น้องๆช่วยกันวิ่งนะครับ แล้วก็นาสิทธิ์ อ่าแล้วก็ อ่า นาวิไลนะครับ ไปช่วยกัน ครับมีผู้อาวุโสไปอีกสอง อ่าก็ใส่กันไปอย่างนี้นะครับ ไประเบิดหรือเปล่าผมนั่น ไปเลย ส่วนนี้ก็เจ้าจิ๋มครับ ลูกสะใภ้ของ ปาซุยครับก็ ช่วยกัน นะครับ ไปพร้อมกันนี่แหละนะครับ จะได้เช็คเที่ยวเช็คอะไรเลย นะครับ จะได้จบทีเดียว นะครับเพื่อที่จะไปพร้อมกัน เดี๋ยวรออีกสองคันครับ เห็นได้ข่าวว่าตาวิไลจะไม่ไปตาวิไลจะเอาหินเข้าบ้าน ก็คงจะเป็นเจ้าจิมกับ นวลนะ โอ้ยพี่น้อง ทรมานฟันเหลือเกิน รัว ไอเรื่องเจาะของแข็งต้องยกให้เขาละครับแคทแล้วมาเป็นที่หนึ่งเลย นะ พลังเก่าพลังเก่า เอามาอีกคันแล้วครับ อันนี้ก็ ใส่ไว้ละสอง อ่ะ ว้า ผู้ใดเช็ดแขวนี่ยืนเบิ้งว่าได้เลย รัว หินงามแล้ว ถ้าไม่ใช่แคทนี่เกาลำบากครับอย่างนี้ แต่เป็นโกเบนี่ก็จบเลยอย่างเงี้ย หัวสั่นเลยแหละถ้าโกเบ อืม ลูกลังสวยมาก ก็ เที่ยวละสี่ร้อยครับ ถ้าเป็นช่วงที่ยังไม่ได้สต็อกนะถ้าสต็อกแล้วนี่ เที่ยวละห้าร้อยถึงแปดร้อยบาทลูกลัง ถ้าเป็นหน้าฝนก็แพงขึ้นไปอีกครับ อ่ะ โอ้หนาครับเนาะสันลูกลังเนาะ ที่จริงมันยังไม่หมดนะครับมันยังมีลงไปอีกนิดนึง แต่ว่าเราต้องปรับให้มันเสมอด้วย เนี่ยหน้าลูกลังเลยดูดิ เกิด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 นี่ โกรยออกไปนั่นก็มีแต่ลูกลังนะแต่ว่าเราเก็บหน้าดินไว้ด้วยครับมันก็เลย อ่าต้องเอาไปด้วยเนาะ ยังเหลืออีกนะครับเหลือปิ้งนู้นที่เป็นลูกลังนะแล้วก็ ฝั่งนู้นนะครับ อืม ฟันก็เฉหมดแล้ว ฟันแมคโคร <laughs> หายเลย นี่ ลูกลังงามๆลูกลังงามๆมีหน้าดินติดไปด้วยนิดหน่อยไม่เป็นไร พากันเอาไปปูทางครับ บอนพ่อบ่อยู่หัน ยังเดียวหนึ่ง นี่ โอ้มางามกันหรอวะ พี่น้องเอ้ย โอ้ย ว้าว เฮียไรเราจะเอาเมื่อเงื่อนเราบ่เราบอกวางเว้น
โมโหกันน่ะ
เออ หาพ่อใหญ่ขั้นหนึ่ง พ่อใหญ่ว่าให้นวลเขาเอารถเข้าไปให้เพิ่นว่า แม่นว่า อืม หาขั้นว่าดี
พี่นวลเรารถไถกับเมื่อในบาทไปแล้ว
เออ พ่อใหญ่ว่า เพราะว่าพ่อใหญ่เอารถไอ้นั่นไปไว้เด้ พ่อใหญ่เอารถรถกระบะไปไว้ว่าแม่นบ่
นี่ยังไม่จอดอยู่หันน่ะ
เจ้ เดี๋ยวจังมาเอาบ่
แม่นนะ
อืม กระสันไอออกไปก่อนเนอะเพราะว่าไอสิเข้าทางสารวัน
บ่บ่เช็คเกี่ยวกันว่า
เออเดี๋ยวไอเอาเจียวมานับไปให้เออว่าลืมบ่
ต้องเช็คเกี่ยวว่า
จิ้มเนาะจิ้มบอกเช็ค
เกี่ยวว่า
ลืมคิดพอว่าเช็คเที่ยวตัวละ อ่ะ เห็นไรเราเห็นแล้วว่าเราเสียวเขา
นี่ยินก็นี่งาม
แมนเอาไว้สต็อกตัวมันง่ายเอาไว้สต็อก ปูทางมันเอาอันนี้ปูก็ได้เพราะมันเกตเลยนะเดี๋ยวรถกระยำ ครับบรรยากาศเดี๋ยวไปเอาเที่ยวมาเบิ่งกันพี่น้องเออตายตายโอ้โจ แต่ยักเที่ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องเช็คเที่ยวกัน อ่ะเช็คเที่ยวแล้วครับสต็อกได้แปดครับผม เที่ยวสี่ร้อยเราก็เที่ยวนี้เที่ยวที่สามนะ แล้วก็มีงานจ็อบ เซเว่น เที่ยวหนึ่งวันแสงจันทร์เที่ยวหนึ่งแล้วก็ ตะเซียงเที่ยวหนึ่งก็แปด เก้าสิบสิบเอ็ด สองสามสี่ได้สิบสี่เที่ยว อืม ฮะ นี่แล้วก็จะมีพ่อใหญ่ มีจิมคันหนึ่งหาคันพ่อใหญ่ไล่เราไปแล้วมู เออ ครับ แล้วก็เช็คเที่ยวก่อน ออกไปเลยว่าสั่น <laughs>
ว้า ไปยังหนูทำอย่างที่เปลี่ยน
แต่ลังเทียก็ดังลังเทียก็บ่ดัง
ฮักเรา เขาอยู่ แปดตันอยู่บ่
ฮะ ไม่นักก็เขาเลยสิบอกให้ ยิ่งถ้าแม่นแลนไส้เปียกๆนี่แห้งจัง <laughs> นักดีเป็นตาหนาย
บ่ว่าใช่ใช่นักมันจมคือหินเนี่ย
แมนอยู่ แต่ว่าคันมันเปียกนี่ลองเบิ่ง อืม ไอ้หน้าลอกใหม่ๆนั่น อันช่วงเขาลงใหม่ๆแรกๆนั่น ใส่ไปสามตักนี่โอ้คือเป็นอนโยนอนโยนอะเด้ ไปรถ บ่ต้องงัดลงหรอกว่าไง
ไปหาลงนะ เขาก็จะเอาเสียงกันเลยล่ะ
<laughs>
แค่นี้ไม่ได้เลย
ยอด
อย่าแลนไปเลยสั่นกลางบ้านข้าเส้น
<laughs>
พอเป็นแรกเดียวเลย
เรื่องเส้นสองง่ายกว่าเส้นแรกจะไม่โค้งขางอดอีก
ก็ เลี้ยวเสียสองก็ได้ เป็นเงิน ตาตามนั่น
แข็ง เช็คเที่ยวครับพี่น้อง
สามเที่ยว
เออของไปกดนี่
เออ
บ่บ่บ่มีเลยผมไม่ได้แจ้งนี่นี่
บ่
เออขอยก็เจ้าบ่
มีแต่มีแต่เจ้าบ่ไปลง
เออเขามานั่งเป่าอยู่นี่
บ่
พอจะข้ามสายไฟให้จะบ่เห็นบ่ลงเลยพี่ลงเลาะออกพ่วงแล้วพี่
ห้องนาซิดสต็อกยักเที่ยวเลย
ยางก็ขึ้นต่ออยู่ข้ายคน
โอ้
โอ้ย
โอ้ <laughs> มีเก็บตกเมื่อวานเดียวหนึ่งที
ไปเหี่ยวเนี่ย
อ้าว ครบแล้วว่าบานนี้
ยางแข็ง
แต่มันเรื่องในข้าวมัน
อืมเนาะ
ตั้งแต่เป็นไม่ตัว โอ้
โว้ย
ย
กูว่าบ่พอเองเนาะ
แม่นี่
ได้อยู่เด้
เรื่องไปสองนี่เดียวที่สาม
เออ
หน้าเกียร์
บ่พอไหนมันโลละสี่ร้อยแต่ว่าก็หักแมคโครพ่อใหญ่แล้วให้เท่าใดก็ยังได้ก็เหลือค่าน้ำมันนะนะเรื่องนั้น ถือเป็นค่าน้ำมันแล่นอยู่พี่มีแต่เป็นกำไรไป
ไปแมคโคร
จักเยอะดีกว่าแม่แหลมไก่
ก็บ่ฮู้ก็เพิ่นบอกมาเพิ่นคุ้มขอเดียวสี่ร้อยก็แล้วแต่พ่อใหญ่สิให้ <laughs> ถามใหญ่ซุยติล่ะ <laughs>
ไปทางไหนก็ไปแมคโครแล้วกันเข้ามาเลย
อ่ะ จังว่ากัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวปานารินไว้นี่นารินเอาแมคโครเอาบ้าน <laughs> อืม
บ้านหมดเลย มันไปเยียนเก่า
อืม
เราเลยจะไม่นอน
บ่ เอาไปไว้พุ่นบ่เทียงพุ่นบ่เฮียนพุ่นบ่
จอดอยู่นี่เลยมันขึ้นแต่ก็ไม่นอน
บ่
แล่นหลาย
<laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับมันสิค่ำเอาดินไปให้เพิ่นครับ